สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ มีคำถามนะฮะจาก Channel manopyellow ที่ YouTube นะครับ เนื่องจากว่าผมไปลงคลิปเรื่องเขียงหมูยื่นภาษีอะไร ก็เลยมีคนมาถามคอมเมนต์ฮะจะให้อาจารย์เชฟช่วยตอบหน่อยเขาถามอย่างนี้ครับ บริษัทจ่ายเงินพนักงานทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นตอนสิ้นเดือนนี้ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราบันทึกเงินเดือนเนี่ยเราจะบันทึกปรับปรุงตอนสิ้นปีสิ้นเดือนถูกไหมแล้วก็มีการจ่ายเงินกันจริงนี่เมื่อไหร่
ค่ะอาจารย์ ก็ในเรื่องของการเป็นรายจ่ายใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ใช่จ่ายเงินเดือนไงบริษัทจ่ายเงินเดือนแต่ว่าจ่ายให้ในวันที่15ของเดือนถัดไปไง
แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ กรณีที่ตรงนี้เราต้องพิจารณาก่อนว่าตัวเราในฐานะผู้จ่ายเงินเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา
เป็นนิติบุคคลดิเขาเป็นบริษัท
ค่ะ ถ้าเป็นบริษัทนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย คุณจะจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าการรับรู้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายประเภทเงินเดือนนั้นน่ะ
Okay.
เราจะรับรู้ทุกๆสิ้นเดือนค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินเดือนประจำเดือนสมมุตินะคะมกราเราไปจ่าย 15 กุมภาดังนั้นค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราเราก็จะรับรู้เป็นรายจ่ายประจำเดือนมกราเลยค่ะ
ก็คือเราปรับปรุงค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนั่นแหละตอนสิ้นเดือนมกรา
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ เรียกว่าเงินเดือนค้างจ่ายค่ะ
ใช้เกณฑ์คงค้างนะครับเขาบอกว่าถามหน่อยครับผมเจอข้อสอบบริษัทจ่ายเงินเดือนทุกวันที่15ของเดือนถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นตอนสิ้นเดือน2ข้อนี้เป็นข้อสอบผู้ช่วยครูครับผมอยากรู้คำตอบครับอีกคำถามหนึ่งก็คือบริษัทจ่ายค่าไฟทุกวันที่15ของเดือนถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ก็สรุปแล้วมีคำถามเดียวเนี่ย
ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะ
ทั้งเงินเดือนและค่าไฟฟ้านะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟเงินเดือนค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ค่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายของเดือนที่เกิดขึ้นนะคะส่วน
ครับ
Okay.
การจ่ายเงินเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะเรียกว่าค่าไฟค้างจ่าย เงินเดือนค้างจ่าย ค่าน้ำประปาค้างจ่าย
ครับซึ่งนักบัญชีลงบัญชีตามเกณฑ์คงค้างถูกไหม
ใช่ค่ะ พอไปถึงวันที่จ่ายวันที่ 15 เราก็จะล้างค่าไฟค้างจ่ายหรือเงินเดือนค้างจ่ายออกไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะคะล้างการล้างค้างจ่ายแบบนี้เราเรียกว่าหนี้สิน
ล้างหนี้สินออกวันที่มีการจ่ายเงินกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ตอนสิ้นเดือนมีการปรับปรุงค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็รับรู้ค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์คงค้างไป ดังนั้นค่าใช้จ่ายก็ตรงตามรอบบัญชี
ใช่ค่ะ
เงินจ่ายออกไปก็จ่ายเมื่อไหร่ก็เรื่องของการจ่ายเงินไปแต่ค่าใช้จ่ายตรงตามรอบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็น ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเครดิตค่ะ
โอเค